สังเกต นิดๆหน่อยๆลองหัดสังเกตดู กลับไปลองสังเกตโดยเฉพาะอันนี้เป็นการสังเกตภายนอกแต่สังเกตภายในสังเกตความรู้สึกขณะที่ตาเห็นรูปหูได้ยินเสียงจมูกได้กลิ่นลิ้นลิ้มรสกายสัมผัสเย็นร้อนอ่อนแข็งแล้วก็ใจที่กระทบกับธรรมารมณ์ตรงนั้นลองดูลองหัดสังเกตเข้าไป บางครั้งพอเห็นปั๊บยินดีเห็นปั๊บยินร้าย เห็นปั๊บยินหลงเอา เคยเป็นไหม คิดว่าพระเป็นไหม เป็นเหมือนกันจ้ะยังไม่ใช่พระอรหันต์ยังหันซ้ายหันขวาอยู่เรื่อยๆตรงนี้ยังเป็นอยู่ เมื่อตอนที่เขาแข่ง อะไรนะ กีฬาที่เขาแข่ง โอลิมปิกใช่ไหมโอลิมปิกที่เพิ่งผ่านมาเนี่ย วันนั้นเขายกน้ำหนักไง เขาบอกอาจารย์อาจารย์ดูแล้วคนไทยยกคนไทยยก เสร็จปั๊บเขาก็ตบมือยกได้ยกได้อาตมาไม่ได้ปรบกับเขาด้วยนะดูเฉยๆนะ ยกได้เราเห็นเลยว่าใจเราเนี่ยตามไปเลยนะเชียร์ ชาตินิยมเรายกได้ยกได้เราใจมันเชียร์ไปเลย พอของเราได้ปั๊บปรบมือกันเฮพอของต่างชาติยกบ้างเรียกน้ำหนักเท่ากันพวกนั้นปรบมือยกไม่ได้ยกไม่ได้ มันแวบเลยเฮ้ยเชียร์คนไทยก็พอแล้วทำไมต้องไปแช่งเขาด้วย เนี่ยดูทางโลกเนี่ยเห็นไหม เชียร์ตรงนี้แล้วไปแช่งตรงนั้นที่จริงก็คือเชียร์ทั้งสองฝ่ายก็ได้ นักปฏิบัติธรรมเวลาไปดูบอลเนี่ย ทางนี้เตะเข้าฝั่งนู้นก็จะปรบมือให้กำลังใจเขาทางนู้นปรบเตะเข้าฝั่งนี้แล้วก็ปรบมือให้กำลังใจ แต่คนทั้งสนามมันจะงงตกลงมึงเชียร์ฝ่ายไหน นะเราจะบอกว่าเรามาให้กำลังใจทั้งสองฝ่ายตรงนั้นเพราะว่าเขาเล่นได้ดีในเมื่อเขาเล่นได้ดีเราก็ให้กำลังใจดูอย่างคนดูเทนนิสเห็นไหม เวลาตีเนี่ยเขาจะปรบมือให้ทั้งสองฝ่ายเลยแต่พอบอลปั๊บทำไมมันเอียงไปขนาดนั้น ตรงนี้ก็ลองสังเกตจิตใจดูก็แล้วกันจะเห็นความเอียงของมันอยู่เรื่อยๆเอียงไปเอียงมาตกลงการสังเกต observation is the best teacher การสังเกตเป็นครูที่ดีที่สุด